แม้กระทั่งอันนี้ยังเรียกไม่ถูกเลยเขาเรียกอะไรนะ
เดาไม่ถูก ดอกอะไรคะดอกอะไรคะ
อันนี้กินประจำแหละไม่ได้ยากแต่ว่าเรียกไม่ค่อยเป็น ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
<laughs> เอาดอกอะไรทุกคน
หนุ่มๆไม่รู้เลยเหรอ
รู้เปล่ารู้เปล่า
อะไรวะอยู่ดีๆก็ลืมหนูก็ไม่รู้อะไรนะ
ชมจันทร์ลูก
ชมจันทร์ชมจันทร์ใช่แต่อย่างน้อยก็ใกล้เคียงนะเป็น
รู้จักกันไหมคะ
แบบรู้จักเพราะส่วนใหญ่จะได้กินคือผัด
ดอกชมจันทร์
และนี่เราจะทำอะไรคะ
ผัดชมจันทร์
อ่ะ
คือสัญญากับ ผู้ฟังไว้หลายคนบอกว่าอยากได้เมนูขับถ่าย
อ๋อ
ชมจันทร์เนี่ยเป็นยาระบายอ่อนๆดอกชมจันทร์เป็นยาระบายอ่อนๆคือหมออ้อมช่วยงานคุณยายจ๋าเนาะแม่ชีสมสนี
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลย ค่ะ ที่เสถียรธรรม
ท่านก็จะมีเมล็ดชมจันทร์มาแจก
อ๋อ
แล้วที่เสถียรสองอะค่ะก็จะแบบปลูก
ที่แก่งกระจาน
ราวชมจันทร์ไว้อะค่ะอันนี้ก็เป็นเมนูที่แบบขับถ่ายได้ดีมากเลยนะคะ
อ่า อ๋อ เพิ่งรู้เลย
เป็นไงนะ
เพิ่งรู้ว่าชมจันทร์ช่วยขับถ่าย
อันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ขออนุญาตบอกได้พี่แหม่มพัชริดา
ค่ะ
วันนั้นแบบตอนช่วงฝนตกแบบว่า
ตายแล้วโรแมนติกจังเรื่องราว
โรแมนติกมากอันนี้เป็นเมนูโปรดของแก
ที่กินเวลาฝนตก
ข้าวต้มซุปปลาแล้วอันนี้คือเวลาเจอกันน่ะเวลาเจอกันพี่แหม่มก็จะบอกว่าหมออ้อมข้าวต้มซุปปลาอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อข้าวต้มซุปปลา อ๋อศิลปินระดับประเทศเรากินข้าวต้มซุปปลาตอนฝนตกตายแล้วน่ารักจังเลยเก๋จังเลยอ่ะเดี๋ยวฉันมาหาเมนู
พูดเลย กินตอนฝนตกอันนี้แบบว่า ฝากความระลึกถึงพี่แหม่ม
น่ารักมากก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่า
<laughs> นะคะ เป็นสิ่งที่อยากเอามา
อ่า
บอกว่า
แบ่งกันเนาะแบ่งปัน
เอ้ยเป็นเมนูที่สร้างความประทับใจในช่วงหน้าฝน
อืมน่ารัก
ในช่วงหน้าฝนเพราะเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคะซอสตรีกระตุกเราก็จะกินกับกุ้งย่างซอสตรีกระตุกแต่อันนี้ก็ง่ายขึ้นมาอีกง่ายกว่าการที่เราจะไปย่างกุ้งง่ายกว่าการที่เราจะไปทำซอสซึ่งจริงๆแล้วก็
ปลายฝนต้นหนาว อ่า
ที่เราทำมาทั้งหมดมันก็ไม่ได้ยากเนาะนะแต่ว่ามันเตรียม
ใช่ ไม่ได้ยากเพราะหมอเตรียมมาแล้ว
แค่2วันนะคะ ข้าวต้มซุปปลาเหมาะสำหรับอะไรคนที่ท้องอืดคนที่เพิ่งฟื้นไข้คนที่เพิ่งฟื้นจากการที่ท้องเสียเยอะๆอะค่ะแล้วแบบฟื้น
อื ม
กินอาหารอ่อนนะคะเขาเรียก soft diet เนาะ
อ่า ใช่เพราะจริงๆแล้วเรื่องคือเรามองไม่เห็นเนาะแต่จะบอกว่าเวลาอาหารเป็นพิษหรือท้องเสีย เบา
มีประสบการณ์บ่อยมาก
ใช่เบาแบบว่าเบาเบางานเขานิดนึงให้เขากินอะไรที่มันย่อยง่ายๆก่อน
ใช่ค่ะ
แต่เราก็จะไม่อิ่มไงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอิ่มด้วยแล้วเขาก็เบางานเขานิดนึงนะ
ค่ะ อิ่มด้วย ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำสต๊อกนะคะน้ำสต๊อกโดยปกติอ่ะเราก็จะใช้เป็นน้ำสต๊อกถ้าเกิดว่าเอาปลามาต้มใช่ไหมคะเอากระดูกปลาก็คือก้างปลาหัวปลาก็คือเป็นน้ำสต๊อกปลาได้หรือถ้าเกิดว่าคนไข้อะค่ะชอบทำเป็นน้ำสต๊อกผักไว้ก็ไม่ติดนะ
ท้องลำไส้ อ่า หัวปลา อ่า อ๋อก็ได้
เออ
ก็ได้อันนี้มันอยู่ที่ชอบจริตรสชาติด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตุ๊กชอบน้ำสต๊อกคาวนิดนึง
มัน สต๊อกขาวก็เป็นสต๊อกหมูสต๊อกไก่สต๊อกปลาแต่ถ้าเป็นทำเมนูปลาก็ต้องทำ
ปลาได้ ควรจะเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นสต๊อกปลาใช่ก็ควรจะต้องเหมือนกัน
ถ้าไม่มีจริงๆมันได้ไหมเผื่อมีน้ำสต๊อกไก่อยู่ในตู้เย็นเนี่ย
ก็ได้ไม่ติดอ่ะเพราะคนกินคือเราไง
ก็ได้ไม่ ถ้าหยวนนะถ้าก็คือหยวน
ใช่ ใช่หยวนหยวนไม่ติดเพราะคนกินคือเราใช่ค่ะ
ชอบอะเพราะคนกินคือเรา ถ้าลับหลังกล้องก็แกกินได้แกก็กินไป
เออ <laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะ
น้ำสต๊อกเนี่ยส่วนมากเนี่ยหมออ้อมชอบทำเป็นน้ำสต๊อกผักไว้เราเรียกน้ำซุปโพแทสเซียม
อืม
น้ำซุปโพแทสเซียมเนี่ย
เรียกดูเป็นหมอมากเลย
ก็คือเพิ่มสรรพคุณของเกลือแร่ชนิดหนึ่งชื่อโพแทสเซียมเพราะว่าคนไข้เนี่ยสามารถที่จะกินเพื่อฟื้นหรือดื่มน้ำสต๊อกอันเนี้ยระหว่างวันได้เลยนะคะก็จะมีกะหล่ำปลีมีแครอทมีหอมหัวใหญ่
โพแทสเซียม อ่า อ่า ก็คือพืชที่มีโพแทสเซียมนั่นเอง
ใช่ค่ะมีมะเขือเทศนะคะเราก็จะใส่ข้าวโพดไปนิดนึงก็จะหวานแบบธรรมชาติใช่ค่ะ 3ชั่วโมง
ต้มเคี่ยวกี่ชั่วโมงคะ นั่นแหละเก็บได้เลยฟรีซได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะแบ่งเป็นลิตรลิตรลิตรก็คือเป็น portion นะคะทีหนึ่ง500อ่ะครึ่งลิตรครึ่งลิตรครึ่งลิตรอันนี้คือสอนไว้สำหรับแบบเวลาใครไม่อยากที่จะแบบโหมานั่งเคี่ยวนั่งอะไรต่างๆสามารถเก็บเป็น portion ไว้นะคะแล้วก็ freeze พอ freeze เสร็จเนี่ยเวลาคุณจะทำอย่างเงี้ย
แค่นั้น
เราก็แค่เอาออกมาก็1 portion ละ1 portion
หรือจะเอามาไว้ตอนกลางคืนถ้าระลึกได้ก็เอามาไว้ตู้เย็นข้างบน
ใช่ ระลึกได้จากข้างบนเอามาไว้ข้างล่างแต่เดี๋ยวนี้ freeze อยู่ข้างล่างแล้วอะเออใช่
ข้างล่างโอเค ใช่ที่บ้านข้างล่างก็เอามาไว้ช่องธรรมดา
อ่า
แล้วตื่นเช้ามาก็คุณก็ทำอาหารได้เลยเพราะฉะนั้นซุปปลานี้ใช้เป็นน้ำสต๊อกผักหรือน้ำสต๊อกโพแทสเซียมได้
ใช่ ใช่ น้ำสต๊อกผักหรือน้ำสต๊อกปลาก็จะแบบ
อ่า
ไม่ฝืนกันกับกลิ่นไงอโรมา
ไม่ตีกันมาก
ต้องยอมรับว่าอโรมาเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับ
จริงค่ะ
การ enjoy eating ให้นึกถึงเวลาเราเป็นหวัด เราไม่ได้กินอาหารนะเรารู้สึกว่ากินไปงั้นๆนะ
อืม จริงค่ะจริง
แต่ถ้าอาหารไหนเนี่ยเป็นอาหารที่แบบ
มาแล้ว
เริ่มมาแล้วเห็นไหมอันนี้น้ำสต๊อกผักดมดมแล้วรู้สึกไหมคะ
อ่า ดมใกล้ขนาดนี้เลย
รู้สึกไหม เป็นน้ำสต๊อกผักไหม
ได้กลิ่นแล้วต้องมาตามกัน
ผักไหมผักไหม
ผักเลยค่ะแล้วได้กลิ่นกะหล่ำปีด้วย
เป็นผักเลย เอาล่ะทีนี้
น้องพลอยบอกวันนี้ไม่มีกะหล่ำปี ได้กลิ่นแครอทได้กลิ่นแครอทแยกได้
<laughs> ได้กิน ใช่เห็นไหมเอ้ยแยกได้ค่ะ
ก็ตั้งแต่คุณแนะนำ Essential Oil ที่ดีที่สุดในโลกของ doTERRA ให้ดิฉันเนี่ย
<laughs>
ดมทุกคืนก่อนนอนนะคะปรุงรสโดยลูก้ชาย
โอ เลิศมาก
diffuser ดมอันนี้ก็เหมือนกันตุ้รู้สึกว่าอโรมาก็เป็นหนึ่งในศาสตร์บำบัด
ดีมาก ใช
ตุ้รู้สึก่ว่าเราอ่ะใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงเท่าๆกันแต่ละวินาทีอ่ะชอบใช้ให้คุ้มเพราะฉะนั้นจมูกมันว่างอยู่ก็จะดมกลิ่นดีๆที่บ้านก็จะจุด
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นเมื่อเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาถูกไหมเพราะปลาต้องใส่ตอน
น้ำมัน ใช่ค่ะ น้ำเดือดเดี๋ยวคาวเหรอเหมือนที่แม่บอกเลยเหรอ
เดือดใช่ ใช่ เหมือนแม่บอกแต่จริงๆแบบว่าก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
เวลาแม่บอกก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกหมอบอกก็เชื่อ
แม่บอกไม่ค่อยเชื่อหมอบอกเชื่อ
แล้วแม่บอกอย่าคนอย่าคน
เออหมอบอกไม่คนไม่คน
ก็หงุดหงิดหมอบอกไม่คนเชื่อ
เออ หมอบอกอะไรเชื่อทุกอย่าง
แม่บอกเรารู้สึกว่าโดนดุไง
เออเราก็จะมีแบบภาวะบางอย่างเนาะเออแต่ละคน
แม่ลูกแม่ลูกภาวะแม่ลูก
ภาวะแม่ลูกโอเค
นะคะ
เอาละก็เพื่อไม่ขุ่นนะคะก็ค่อยๆ โอเค เนี่ยค่ะแล้วก็เห็นไหมคะ
อ่ะเมื่อกี้เปิดแรงสุด
ใช่ค่ะแรงสุดก็เพื่อให้ปลา
แล้วห้ามคนจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็จริงๆคนกลัวเนื้อแตกด้วย
อ่า
ปลาก็จะเป็นชิ้นไม่สวยนะคะอันนี้เราก็เนี่ยค่ะใส่
มันมีความหมายหลายอย่าง
ขิง
ขิง
ตุกใส่ ขิงเอาเลย
<laughs> หมดไหมคะนี่นะคะ
ก็ได้ค่ะหมดได้
ใช่นะเราก็ชอบด้วย
เอาละ เราก็จะมาดู มาลงมาแลกันตรงนี้เอาละ
จริงๆแล้วบางอย่างเนี่ยร่างกายเราก็เรียกร้องใช่ไหมเหมือนตอน่นี้เรากินขิงเก่งกว่าตอนเด็กเพราะร่างกายเราต้องการด้วย
ใช ใช่ ตัวที่ชัดสุดคือของขมเป็นไหมคะมะระแล้วรุ่นนี้เริ่มกินมะระอร่อยแล้วใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อย
ทุกคน <laughs>
มันรู้สึกใช่ไหมมันก็คือร่างกายเพรียกร้องด้วยเพรียกหา
ร่างกายแบบว่าใช่ไหมวัยนี้ใช่ไหมคะออเดียนทุกคนเริ่มกินมะระอร่อยแล้ว
เออแต่เด็กจะแบบ
เนี่ยค่ะก็ใส่เกลือเกลือที่ใส่เราก็จะใส่เป็นเกลือธรรมชาติดอกเกลือดอกเกลือแล้วก็พริกไทย
ค่ะเกลือดอกเกลืออันนี้คือดอกไม้ดอกเลย เราแทบจะใช้ดอกเกลือปรุงอาหารแทนเกลือเฉยๆได้อ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
เอาล่ะ เนี่ยเราก็จะใส่ไปแล้วก็รอเดือดอีกที
คนทำอาหารบ่อยๆจะไม่ค่อยนีดการชิมเนาะหมออ้อมไม่ค่อยชิม
ไม่ชิมไม่ค่อย
รู้มือตัวเองละ
จะคุ้นค่ะจะคุ้นว่าแบบรู้อันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าทำอาหารบ่อยๆอะค่ะเคยไหมคะเวลาไปดูอาหารข้างนอกรู้เลยอันเนี้ยหวาน
เออ เออ มองเห็นแล้ว
มองแล้วรู้ว่าหวานมองแล้วรู้ว่าเค็มมองแล้วก็รู้ว่าคือคนที่แบบ
ต้องเป็นเชฟแหละต้องเป็นเชฟแหละ
อยู่กับอาหาร <laughs> ไม่มันเป็นการสังเกตมากกว่า
อ่า
เช่นถ้าเกิดว่าอะไรที่แบบมันเกินไปเผ็ดเกินไปเอาแดงมากไปก็รู้แล้วว่าเผ็ดใช่ไหมคะเป็นการฝึก
อ๋อ อืม
sense of sight อะ
เป็นทักษะวิทยาศาสตร์
เป็นทักษะใช่ค่ะหรืออะไรก็ตามที่แบบอย่างพะโล้อย่างเงี้ยอะเราก็จะรู้ว่าเคี่ยวนานๆจนแบบว่าเริ่มข้น
อ่ารู้เลยว่าหวานหรืออะไรอ่า
ใช่ป่ะพอเริ่มข้นโอ้โหแสดงว่าต้องเคี่ยวงวดพองวดเสร็จเรารู้เลยรสนี่มันต้องเข้มข้นแน่ๆหรือถ้าน้ำจงเจ๋ง
อ่า ใส
เรามั่นใจเลยว่าอันเนี้ยจืดอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือเป็นเทคนิคที่โดยมากเรามักจะสอนลูกอะให้ลูกแบบว่าเอ้ยลองสังเกตค่ะจริงๆใครก็ทำได้เอาละ
จืด อืม ฝึกสังเกต อ่า
เอาละเริ่มเดือดยังเริ่มเดือดอีกแล้วนะคะ อ้าวเดือดอีกทีเราก็จะใส่ชมจันทร์ใช่ค่ะสุกไม่ยาก
เจ้าชมจันทร์เขาสุกไม่ยากใช่ไหม
ใส่ไปเลย
มันรสชาติไปในทางเดียวกับดอกแครไหมคะ
ไม่ค่ะชมจันทร์ลองชิมได้เลยจะจืดๆใช่ค่ะชิมสดได้เลยเป็นไงคะ
ไม่ขมเลย ชิมสดได้เลย มันมันมากกว่าใช่จืดๆมันๆเดี๋ยวนะหาให้ว่าเหมือนถั่วฝักยาวโอเค
ใช่ค่ะเป็นรสมันจืดมัน ใช่
อ่ะอารมณ์ถั่วฝักยาวค่ะ
อารมณ์ถั่วฝักยาว
ผิวอะ
เมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้วนะคะก็เลยยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาวเพราะถ้าใส่ซีอิ๊วขาวก็จะดูเข้มไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเหยาะทีหลังก็ได้ใช่ค่ะ
กินหมดเลย ค่ะใช่ ค่อยตัดรส มัน
เอาละเป็นไง
อ๋อปกติมันก็คือกินลวกกินน้ำพริกได้เลย
ใช่
อร่อยอ่ะกินอีกอันนะ
ใช่เห็นไหม
ไม่อันนี้ไม่ได้ลวกใช่ไหมคะนี่สดเลย
สดเลยค่ะ เนี่ยค่ะนี้เสร็จแล้ว สรรพคุณก
อ๋อเสร็จแล้วด้วย
็ ใช่เป็นไง ชอบทำอาหารให้แบบทุกคนรู้สึกว่าทำเองได้ง่ายๆที่บ้านน่ะไม่ต้องพยายามอะ
เออ
แล้วเราก็จะ
ทุกคนจะได้ไปทำจริงๆใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ หลักการของ wellness นะต้องไม่ซับซ้อนให้คนเข้าใจง่ายแล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องใช้ความพยายามมากในการดูแลตัวเอง
อืม หมอชอบก็เหมือนที่เขาบอกสอนให้ไปจับปลาเองคือไม่ได้อยากให้รอหมออยากให้ทุกคนไปทำเองด้วยได้เลย
ใช่ค่ะ คือเราจะรู้สึกว่าเราเก่งถ้าคนไข้เราหายอะ
อื
เอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่หมอทุกคนอยากได้อยู่แล้วอะค่ะเมื่อคนไข้เราหาย
ม อืม แสดงว่าถ้าเป็นข้าวต้มก็คือเอาข้าวไว้ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
ก็ข้าวสวย
ใช่ค่ะ
ได้เลยแล้วก็ราดเจ้าซุปเนี้ยลง
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าอันเนี้ยแทบจะเตรียมไว้กลางคืนได้เลยตื่นเช้ามาอุ่นเจ้าซุปปลาแล้วก็ข้าวสวยอยู่แล้วแล้วก็ราดแล้วก็เสิร์ฟเป็นข้าวต้มมื้อเช้า
ได้ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแบบเป็นอันที่แบบ ชอบทำมากๆค่ะแล้วเราก็แต่งชมจันทร์
อันนี้คือขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
แอบถามเบาๆด้วยกลัวผิด
ใช่ขึ้นช่ายหรือเปล่า
ขึ้นช่ายใช่ป่ะหมอ ขึ้นช่ายชมจันทร์
<laughs> ใช่ค่ะ
กระเทียมนี่คือใส่ไปในซุปเหรอคะอ๋อโอเคจะได้ทำให้ลูกอันนี้ง่าย
กระเทียมใส่ไปซุปแล้วค่ะนี่แหละค่ะ อันนี้นะคะเป็นซุปปลาขิงดอกชมจันทร์ค่ะก็สรรพคุณก็ช่วยขับลมเบาๆเสริมสร้างโปรตีนแล้วก็ช่วยขับถ่ายด้วย
อ่า